เกมทายปัญหาโรคโควิด -19 เป็นเกมทดสอบความรู้รอบตัวเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ โดยในแต่ละข้อให้เวลาข้อละ 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ข้อที่ 1 เริ่มค่ะ ข้อ 2 เริ่มค่ะ ข้อ 3 เริ่มค่ะ ข้อ 4 เริ่มค่ะ ข้อ 5 เริ่มค่ะ ข้อ 6 เริ่มค่ะ ข้อ 7 เริ่มค่ะ ข้อ 8 เริ่มค่ะ ข้อ 9 เริ่มค่ะ ข้อ 10 เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเกมตอบปัญหาโรคโควิด -19 ทั้งหมด 10 ข้อ เด็กๆทำถูกกันกี่ข้อคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตัวตามมาตรการการป้องกันโรคโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะ จะได้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิดค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ